สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในงาน ลอยกระทง festival นะคะ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ น้องยิ้มกับแม่นะคะ ก็มาเดินเที่ยวนะคะ เดินมาพอดีเลย เจอขบวนแห่นะคะ อันนี้ก็เป็นพี่ๆจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ ก็จะมีขบวนต่างๆมากมายเลย อันนี้ก็ จะเป็น น่าจะเป็นนางนพมาศนะ เพราะว่าเป็นประเพณีลอยกระทงนะคะ เดินไปอีกนิดนึงก่อนที่เราจะ ไปซื้อกระทงแล้วก็ลอยกระทงกันนะ ก็ต้องผ่านจุดนี้ก่อนนะคะ เป็นลานประทีปนะคะ ก็จะมี ประทีปโคมไฟนะคะ ประดับอยู่ก็ให้เราไปถ่ายรูปเล่นกันได้นะ ตรงนี้สวยงามมากเลยนะคะ ได้เวลาแล้วเดี๋ยวพาน้องยิ้มไปเลือก กระทงกันดีกว่า อ่า น้องยิ้มก็เลือกกระทงเป็ดเหลืองนะ เดี๋ยววันนี้น้องยิ้มนะคะ ก็จะไปลอยกระทงกับแม่นะคะ ก็เป็นครั้งแรกของน้องยิ้มที่จะลอยกระทงนะคะ สำหรับน้องๆไปลอยกระทงที่ไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เดี๋ยวน้องยิ้มกับแม่ไปลอยกระทงกันก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องยิ้มแม่กิ๊ฟจ๋ากันด้วยนะ และไปลอยกระทงกันนะคะ